สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โต๊ะ B สาม ค่ะ จะมาต่อวงจรที่มีแหล่งกำเนิดเป็นไฟสลับ ที่เอ่อจากโจทย์นะคะ ต้องการความต้านทาน R สอง กิโลโอห์ม ความถี่ ห้า กิโลเฮิรตซ์ขดลวดเหนี่ยวนำ L หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเฮนรี่ V peak to peak แปด จะได้ V max สี่ โวลต์นะคะ แล้วก็ ดี ซี offset ศูนย์ จากวงจรนี้จะใช้มัลติมิเตอร์สองตัวก็คือใช้เป็นโวลต์มิเตอร์กับแอมมิเตอร์อย่างละหนึ่ง แล้วก็จะมีวัตต์มิเตอร์หนึ่งตัว เพื่อใช้วัด power factor แล้วก็ใช้วัด power นะคะเริ่มเราจะใช้แหล่งจ่ายไฟเป็น voltage source นะคะ เป็น V sin ต่ออนุกรม R กับ L ก็ต่อ L ไปที่กราวด์ต่อแอมมิเตอร์ขาลบมาที่ R นะคะ แล้วก็ต่อโวลต์มิเตอร์ขาลบไปที่แหล่งจ่ายไฟ ค่ะ อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้จากโวลต์มิเตอร์เป็นแอมมิเตอร์ด้วยนะคะ ใส่ค่าที่โจทย์กำหนด R สองกิโลโอห์ม L หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเฮนรี่ จากนั้นกด save แล้วก็ แล้วก็กด run อ่า แล้วก็ค่าที่ได้นะคะ ให้อ่าเอาไว้หา active power reactive power apparent power แล้วก็ power factor ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ